ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่เกม PUBG Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีคัดลอกโค้ด ความไว แล้วก็พวกปุ่มควบคุมนะครับผม วิธีคัดลอกแล้วก็วิธีใส่โค้ดด้วยนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม ถ้าใครรู้แล้วก็ผ่านคลิปนี้ได้นะครับผม ไม่ว่ากัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม ไปกันเลย นี่นะครับผมมาตรงตั้งค่า แล้วก็อันดับแรกเราไปตรงที่ควบคุมก่อนก็แล้วกัน ครับผม ผมจะตั้ง ผมจะคัดลอกโค้ดของควบคุมปุ่มควบคุมของผมเนี่ยนะครับผม ไปที่ตั้งค่า ก็เพื่อนๆเห็นตรงแผนหนึ่งนี้ไหมครับ ผมจะมีรูปเฟือง แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ครับผม มันก็จะมีแผนหนึ่ง แผนสอง แล้วก็ไอคอนขนาดใหญ่ อันนี้ผมใช้แค่แผนหนึ่งนะครับผม แผนอื่นผมไม่ ไม่เคยได้ใช้เลย เราก็กดแชร์ไป แล้วก็กดตกลงไป นะครับผม มันก็จะขึ้นโค้ดแชร์ของแผนหนึ่ง เราก็กดคัดลอกไปครับผม คัดลอก คัดลอกแล้ว โอเค ส่วนวิธีใส่โค้ดควบคุม ก็เหมือนเดิมครับ เข้าตรงเฟืองนี้ แล้วก็วิธีการค้นหา แล้วก็ใส่โค้ด ใส่โค้ดกันเลย ใส่โค้ดที่ ใส่โค้ดของที่เพื่อนๆได้มานั่นแหละครับผม นะครับผม แล้วก็กดวางไป นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น ก็ค้นหา นะครับผม มันจะขึ้นชื่อของ ของชื่อเกมเลยนะครับผม ของ ของเพื่อนๆที่ได้โค้ดจากเขามานะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดออกนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็แสดงการใช้ตัวอย่าง ก็เท่ากับใช้นั่นแหละครับผม แต่ผมมันเป็นของผมอยู่แล้วนะครับผม ขออนุญาตกดออกนะครับ ต่อไปครับผม โค้ดความไว ตัวนี้ครับผม มาที่จัดการแผนผัง เหมือนเดิมครับผม เมื่อกี้เข้าตรงจัดการแผนผัง แล้วก็แชร์ เนี่ยครับผม มันจะขึ้นว่า โค้ดแชร์ของฉัน ก็มันจะขึ้นชื่อเกม แล้วก็เหมือนให้เราตั้งค่าว่าเราเล่นกี่นิ้วอะไรประมาณนี้เราก็กด สี่นิ้วไป แล้วก็โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต iPad ต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็กดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็คัดลอกและแชร์ นะครับผม เสร็จแล้ว แต่พอเราอยากจะเอาโค้ดคนอื่นมาใส่ แล้วก็เนี่ยนะครับผม วิธีการค้นหาเช่นเดิม เหมือนกับปุ่มควบคุมเลยครับผม เหมือนกับการใส่โค้ดควบควบคุมเลยครับ เนี่ยแล้วก็วางปั๊บเสร็จสิ้น ตัวอย่าง เนี่ยครับผม มันจะเหมือนกับว่ามันเป็นโค้ดของใคร มันก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อเกมเลยนะครับ ประมาณนี้ มันก็เหมือนกันทุกอย่างเป๊ะครับผม ประมาณนี้ครับผม ครับ ตอนนี้ผมเป็นของผมเอง ผมก็ขออนุญาตกดออกนะครับผม ถ้าเพื่อนจะใช้โค้ดก็เนี่ยครับ คำว่ากดใช้แผนผังเนี่ยครับผม กดเข้าไปเลย แล้วก็สามารถใช้ปุ่มนั้นได้เลยนะครับผม แต่ผมขออนุญาตกดออกนะครับ ครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับมือใหม่ครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้โค้ดของผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ทั้งโค้ดปุ่มควบคุมแล้วก็ความไวครับผม ใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยครับผม ครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม สั้นๆเพียงแค่นี้ไม่สั้นนะ หลายนาทีแล้ว <laughs> ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ